เปิดมิติใหม่ของรายการโทรทัศน์สะเทือนวงการนักขาย รายการ IAMCELEB สงครามนักขายชิงรางวัลกว่า 5 ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งรายการใหม่ที่จะทำให้วงการนักขายต้องสั่นสะเทือน เมื่อบริษัทบีเชลโลจัดงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ เปิดตัวรายการใหม่แกะกล่อง IAMCELEB สงครามนักขายณ Voice Space Studio เตรียมส่งโลดแล่นสู่หน้าจอช่อง Workpoint TV ให้เหล่าบรรดานักขาย และอยากเป็นนักขายได้ก้าวเข้ามาโชว์ skill การขาย ตามหาสุดยอดนักขายเพื่อมาเป็นเซลเลอร์บิตี้อันดับหนึ่งในรายการ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทค่ะ นำทัพมาด้วยพิธีกรมากความสามารถอย่างคุณวิลลี่แมคอินทอชและเหล่า master mentor ผู้มากความสามารถที่เชี่ยวชาญในวงการขายมาอย่างยาวนาน ทั้งคุณทรงพล ชันมาศกิจ จากทีวีไดเรกผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ และเทคนิคการขาย คุณธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด และยังเป็นอาจารย์สอนวิชา brand management คุณมิวกี้ปรายาอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างตัวตน และขายสินค้าออนไลน์ พร้อมทั้งแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งไทยและเกาหลี ที่จะมาสร้างความสนุกความตื่นเต้นให้กับรายการ โดยภายในงานได้มีการประกาศผู้เข้าแข่งขัน 60 คนสุดท้าย ที่จะมาฟาดฟันความสามารถในการขายกันอย่างดุเดือดแบบที่ไม่มีใครยอมใคร งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณจงชอนปาร์ค ประธานกรรมการบริษัท UNB Group ประเทศไทย คุณซองเพียวริว ผู้ก่อตั้งบริษัทและประธานบริหารบริษัทบิเชลโล ขึ้นเวทีพูดคุยถึงจุดเริ่มต้นของรายการ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการขึ้นเวทีถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
아, 태국에서 저희가 이 제 유통 을 하고 있었는데 이제 태국 사람들에게 조금 더 친근하게 접근하기 위해서 K 그런 어플리케이션과 약간 K product를 좀 융복합하려고 만들었습니다.
ดูหนังซีรีส์
그래서 그런 이제 프로그램에 정말 잘 태국인들에게 잘 전달할 수 있을 것 같아서 이 방송 프로그램을 제작하게 되었습니다.
อ่ะหนูแปลใส่ไม้ได้เลยลูก
ค่ะก็บริษัทของเรานะคะก็เป็นบริษัทที่ทำนำเข้าของจากประเทศเกาหลีและมากระจายสินค้าในประเทศไทยอยู่แล้วซึ่งเราก็ลองหาวิธีที่จะมาเข้าถึงผู้บริโภคให้ได้ใกล้ชิดกับผู้บริโภคมากที่สุดเราเลยคิดว่าเราจะทำรายการนี้ค่ะขึ้นมาเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ วัฒนธรรมของประเทศเกาหลีและสินค้าจากเกาหลีเนี่ยค่ะให้กับผู้บริโภคและวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
อ่า อ่ะ ทางพี่ลีบ้างพี่
ครับ
พี่ลีแบบทางรายการนี้ทำอะไรบ้าง
ผมเป็นพิธีกรรายการนี้ครับ ที่สุด
รูปแบบมันยากง่ายยังไงบ้างครับพี่วิลลี่
รูปแบบเนี่ย 12 episode ที่คุณจะได้เห็นเนี่ยไม่เหมือนกันสัก episode เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะฮะเรื่องราวมันจะไปเป็นละครแล้วก็จะไปเจอด่านต่างๆแล้วก็มีการตกรอบกันไปตัดตัวออกไปนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรียลิตี้ที่เกิดขึ้นณวันนั้นโดยที่เราไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
เออ ค่ะ
นะฮะตัดสินจากการปิดยอดนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ปิดยอดอย่างเดียวเลยครับเพราะเขาทำระบบมาปิดยอดเป็นวิเพราะฉะนั้นพอมันจบคือตกไม่ถึงกลับบ้าน อย่างนั้นเลย
ครับอย่างตัวพี่ลี่ทำการบ้านหนักไหมครับเพราะว่ามันจะมีแบบต้นแบบจากตรงนู้นอะไรเงี้ยเราทำการบ้านอะไรไง
คือรูปแบบเนี่ยมันต้องโดนบีบไปแล้วก็รอผลเลยแล้วก็ดำเนินการต่อดำเนินรายการต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้มากที่สุดสำหรับใครก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ว่าใครๆก็เป็นนักขายได้หมด
ใช่
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันจะได้สำหรับคนที่ดู คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆวิธีการเกลาสิ่งที่ master ของเราทั้ง3เนี่ย ปล่อยออกไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วคุณไปปรับตัวคุณเอง
ครับ
บอกเลยฮะว่าได้ประโยชน์แล้วก็จะกลายเป็นนักขายกันเต็มไปหมดเลยทุกคนจะประสบความสำเร็จหมดถ้าเกิดอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องดู IAMCELEB แค่นี้ครับ
อาจารย์เสริมนิดนึงครับอาจารย์เสริมนิดนึงครับประชาชนจะได้อะไรจากรายการ
ไอ้ความยากของรายการเนี่ยนะก็คือว่าตัวกรรมการเนี่ย ก็แต่ผมยังไม่กล้าเข้าสมัครเลยอะพอดูแล้วตาย12เทปแล้วกูไม่กล้าสมัครแล้วมันยากนะฮะ
จริง
แต่ผมคิดว่า สิ่งที่ประเทศเราต้องการเนี่ยตอนนี้โดยเฉพาะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คือนักขายที่เก่ง และทุกท่านที่เข้ามาในรายการนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักขายที่เก่งอยู่แล้วแต่ถ้าท่านมาท่านจะเก่งและท่านจะเป็นนักขายค้างฟ้าคุณูปการของท่านก็คือว่าท่านจะทำให้คนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเป็นนักขายที่เก่งด้วยถ้าเรามีนักขายเยอะๆประเทศเราก็จะขายได้ ดีมากขึ้นประเทศเราก็เจริญขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ดูเพื่อตัวท่านเอง
ครับ
หนูกลัวหนูกลัวไม่กล้าพูดอะไร
และดูเพื่อประเทศด้วย
เดี๋ยวกี้มองว่ามันคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คือเราขายเก่งอย่างเดียวมี character อย่างเดียวก็อาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าโจทย์ของรายการของเราเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเลยฉะนั้นก็ใช่ค่ะยากมากๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าให้ลงแข่งก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ
ยากมาก
เพราะฉะนั้นก็ วิธีการแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นต้องมีไหวพริบตลอดเวลาเราก็ต้องมีสติตลอดเวลาค่ะ
สุดท้ายครับผู้บริหารฝาก รายการนี้หน่อย
저희 출연진들과 제작진들이 열심히 재밌게 잘 만들겠습니다. 많은 사랑과 관심 부탁드립니다. 감사합니다.
เออขอบคุณเรียบร้อยแล้วแปลก่อนลูกเข้าไปแปล
ค่ะก็พวกเรานะคะทั้งทีมผู้จัดและทีมงานนะคะ ก็ตั้งใจจะทำรายการนี้ค่ะ ให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากแฟนๆทุกท่านนะคะ มอบความรักและความสนใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แปลเกินไม่ได้เขาพูดนิดเดียว
ใช่
แปลไปอ่าน
ทำไมเยอะอย่างนั้นเกาหลีพูดนิดเดียวได้เยอะจังเลย
เออ
ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ